สวัสดีค่ะ เบลวริศราจากค่าย Home Run Music ค่ะ Live Session นี้นะคะ ที่จริงก็ตั้งใจทำเพราะว่ารู้สึกว่าเราอยากให้ทุกคนเห็นเบลวริศราในภาพของความเป็น band มากขึ้นค่ะ เพราะว่าหลายคนอาจจะรู้สึกว่าเบลแบบมีความเป็นแบบศิลปินเดี่ยวด้วยนะอะไรเงี้ยแต่เรารู้สึกว่าการเป็นศิลปินเดี่ยวมันสนุกได้อีก โดยการที่มันมีพี่ๆน้องๆที่แบบอยู่ข้างหลังอะไรเงี้ยมีพี่ๆอยู่ข้างหลังแล้วรู้สึกว่ามันสนุกขึ้นก็เลยรู้สึกว่าอยากจะทำ Live Session ขึ้นมาด้วย รวมถึงว่าอยากจะเอาเพลงเก่าๆของเราที่หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้จักแต่เป็นเพลงที่เรารักอะไรเงี้ยมา recover ใหม่มา arrange ใหม่ทำให้ทุกคนได้รู้จักเพลงของเบลที่ทุกคนอาจจะยังไม่เคยฟังค่ะ100 กว่าเวทีก็เอาจริงรู้สึกว่าตื่นเต้นค่ะแบบว่าในทุกเวทีมันยังมีความตื่นเต้น แต่ว่าบางเวทีมันจะมีความรู้สึกว่าเราเริ่มคุ้นชินกับสิ่งสิ่งนี้แล้ว เราจะเริ่มคุ้นชินกับคนที่อยู่ตรงหน้าแล้วทั้งที่เราไม่เคยเจอเขาเลยด้วยซ้ำนี่คือการเจอกันครั้งแรกของคนบางคน หรือคนคนนี้อาจจะเจอกันประมาณ 10 งานแล้ว แต่เรารู้สึกว่าเราจะคุ้นเคยกับบนเวที เราจะคุ้นเคยจากบรรยากาศรอบๆ มากขึ้นเรื่อยๆ ในเวทีที่ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าสนุกมากแล้วก็รู้สึกว่าดีใจมากๆที่แบบได้เจอแฟนคลับทุกๆคนแล้วเขาร้องเพลงเราได้ชอบเยอะมาก แต่ว่าเอาที่แบบว่ารู้สึกตาตรึงใจเลยคือเวทีสิงห์ปาร์คค่ะใช่เพราะว่าด้วยความที่คนมันเยอะมากแบบ 20,000 กว่าคนที่แบบเขามาฟังค่ายเราใช่แล้วเขาก็อยู่ตรงนั้นแล้วเขาก็ happy กับการที่เราร้องเพลงรวมถึงว่าตอนนั้นได้โชว์กับพี่ซีเรียสเบคอนด้วย แล้วก็พี่บีนด้วยก็เลยรู้สึกว่าแบบพี่ๆน่ารักมาก แล้วก็รู้สึกว่า happy กับแบบเวทีนั้นมากๆ แบบลงมาแล้วรู้สึกปริ่มเลยแบบโอเค ฉันมีกำลังใจในการร้องเพลงต่อไป รวมถึงเวทีที่เพิ่งไปเล่นก็เวทีที่ตรัง คนตรังน่ารักมาก ใช่สุดๆ นี่คือยังไม่เคยบอกที่ไหนเลยนะคะ เราจะมา present พี่ๆที่วงขายพี่ๆที่วงกันนะคะ มาเริ่มที่คนแรกนะคะนั่นคือพี่ทีมมือคีย์บอร์ดนะคะ หลายๆคนก็อาจจะชื่นชอบพี่คนนี้นะคะ พี่ทีมมือคีย์บอร์ดโตกับเบลน่าจะปี 2 ปีอะไรประมาณนี้นะ ใช่ก็ยังโสดอยู่จีบได้ค่ะคนนี้ <laughs> ขายของขายของ มาคนต่อไปนะคะ พี่เป่าค่ะ พี่เป่ามือเบสนะคะ ตัวนี้เป็นตัวโจ๊ก เป็นคนโจ๊ก เป็นตัวโจ๊กของวง ซึ่งก็จะทำให้สีสันในวงแบบ happy มากขึ้นนะคะก็ที่จริงก็จ้างมาเป็นโจ๊กให้เฉยๆหยอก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  <laughs> ต่อไปค่ะ พี่โจ <laughs> เขาไม่อยากให้เรียกว่าครูนะคะ พี่โจนะคะ ซึ่งพี่โจก็เป็นคนที่เบลทำ YouTube ด้วย รวมถึงก็เป็นพี่ที่ดูแลเบลมาตั้งแต่ช่วงแรกๆเลย ก็จะแบบว่ารู้ว่าเบลชอบแบบไหนไม่ชอบแบบไหนก็จะคุยกันได้แบบสบายใจมากๆนะคะ แล้วก็คนสุดท้ายนะคะ คนนี้ก็โสดเหมือนกันนะคะ ชื่อพี่ออยนะคะ หลายคนคนนี้ก็ FC เยอะเหมือนกันค่ะ พี่ออยนี่ก็ FC เยอะมาก เพราะว่าเวลาแบบเล่นเสร็จแล้วเขาก็จะแบบว่าโดนพี่ออยตกอะไรอย่างเงี้ยเขาจะเป็นแบบ อาหมวยแบบน่ารักน่ารักขาวๆเหมือนซาลาเปานะคะ ก็พี่ออยเล่นกีตาร์ค่ะ เปลี่ยนจากเบสมาเล่นกีตาร์แล้วสำหรับ live session นี้นะคะ ทุกคนสามารถติดตามได้ที่ช่อง Home Run Music นะคะ รวมถึงช่อง Bell Warisara ด้วยก็ไปตื่นเต้นกันนะว่าเบลจะปล่อยเพลงไหนที่ช่องไหน แล้วก็อันไหนจะปล่อยก่อนไวหลัง แต่ว่าทุกคนได้ฟังแน่นอน แล้วก็เป็นเวอร์ชันที่หลายๆคนอาจจะยังไม่เคยฟัง รวมถึงว่าอยากได้ฟังเวอร์ชันนี้เยอะๆเป็นเวอร์ชันที่เบลร้องสดด้วย ก็หลายๆคนจะได้คุ้นหูคุ้นชินกันอะไรเงี้ยตอนมาร้องสดจะได้ร้องกันได้แบบสนุกสนาน